Why you still looking at me? Why you yeah, why you looking at me? Why you
อ่าสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Valorant นะครับ เป็นเกมเปิดใหม่นะครับ ที่คอมสเปคต่ำก็สามารถเล่นได้นะ อันนี้ผมเล่นในโน็ตบุ๊กนะ Core ไอ สาม กากๆนะครับ อายุใช้งานมาแล้ว สี่ ปีนะครับ คอมกากๆนะฮะ ดูว่าจะเป็นยังไงครับเกมนี้ จังหวะนี้พอมาบุกมาบุกที่เลนกลางนะ จะมีใครเปล่าเนี่ยปาระเบิดไปก่อน เช็ค map ดูเหมือน เฮ้ย ขวามือขวามือ ระวังระวังระวัง ยังไงยังไงเอามีดแทงด้วยเอ้ยเอ้ยชุบเอ้ยเอ้ยโอ้โหสวย
Out of charges.
โอ้โหตายมีดเฉย ต้นเกมเอามีดไปแทงเขาได้นะครับเพราะว่าปืนเนี่ยพิมพ์พิมพ์ยั่วครับพิมพ์ยั่วเพราะว่าปืนเขายังไม่แรงครับมีแค่ปืนพกต้นเกม ก็พูดถึงเกมก่อนดีกว่านะฮะเกมนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่มีโน็ตบุ๊คสเปคต่ำนะครับแต่อยากเล่นเกมที่ภาพภาพสวยๆนะครับ ลองไปหาโหลดเล่นกันดูนะครับ บอกเลยว่าสนุกครับเกมนี้ เขาไม่ได้จ่ายนะแต่อยากแนะนำเฉยๆครับเห็นว่าเกมตัวเกมมันดี อันนี้ผมปรับภาพไว้ที่ปานกลางนะครับ เพราะว่าเล่นไปด้วยอัดหน้าจอไปด้วยจะได้ไม่กระตุกนะครับ แต่ถ้าเล่นโดยไม่อัดหน้าจอนี่สามารถปรับสุดได้ครับ เล่นแบบไหลลื่นเลยนะครับ ลื่นแบบลื่นหัวแตกเลยนะครับ
Playing hard to get.
แต่อันนี้พออัดหน้าจอไปด้วย ก็เลยปรับปรับให้มันอยู่กลางนะเพราะว่ามันจะกระตุกอ่ะมาดูเกมที่สองเลยนะครับ ผมมาบุกที่เดิมนะครับ ยังไงโอ้โหภาพภาพกระตุกนิดนึงครับเมื่อกี้ยังไงยังไงรอจังหวะก่อนฮะอาจจะมีคนมาถ้าเราไปอาจจะตายนะฮะรอก่อนรอก่อนมีมาไหมเฮ้ยมาแล้วยิงโอ้โหไม่โดนยิงโอ้โหไม่ตายเข้าไปซ้ำเข้าไปซ้ำโอ้โหสวยมาหนึ่งคิวเฮ้ยตัวหลังมาเฮ้ยโอ้โหหัวแตกบอกเลยว่าหัวแตกเกมนี้ผมเพิ่งหัดเล่นได้ประมาณ สี่ห้า วันแล้วนะครับอาจจะยังไม่เข้ามือเท่าไหร่นะฮะอีกตัวเดียวเองไปอยู่ไหนวะตัวเดียวไปไหนเนาะตอนนี้ฝั่งผมก็วางระเบิดใกล้จะแตกแล้วนะครับนั่นไงแตกชนะไปครับสกอร์กลับมา หนึ่งหนึ่ง แล้วครับ อ่าพอเริ่มคิวได้เงินก็เริ่มเริ่มเยอะขึ้นแล้วนะครับผมก็จะซื้อ ยังใช้ปืนตัวนี้อยู่นะฮะปืนตัวนี้เป้านิ่งมากเลยครับผมชอบชอบใช้มาก ไปที่จุดเดียวนี้ครับ รู้สึกหมานครับตรงนี้ ไปแล้ว จ้องไปดิ โหกลางบาเรียรอเลย เช็คปล่อยลูกน้องไปก่อนครับ เออลืมบอกตัวนี้นะครับ
One enemy remaining.
skill ตัวนี้ skill C มันจะเป็นการบังคับหุ่นยนต์นะครับเข้าไป เข้าไปโอ้โหตายการบังคับหุ่นยนต์เข้าไป เปิด map นะครับ ส่วน skill Q นะครับจะเป็นการขว้างระเบิดขว้างไปแล้วมันจะติดกับผนังติดกับพื้นนะครับส่วน skill E ก็จะขว้างระเบิดเหมือนกันครับเหมือนระเบิดเกม เกมยิงกันธรรมดาแล้วขว้างไป ส่วน ulti จะเป็นบาซูก้านะครับ เอาบาซูก้ามายิงใส่เขาเลยโคตรแรงฮะถ้าอยู่แบบรวมๆกันนี่ตายทีเดียวเลย อ่าเปลี่ยนฝั่งบุกบ้างครับมาบุกที่จุด A ยังไงจังหวะนี้ เดินเข้าไป มีคนหรือเปล่าเฮ้ยมาแล้วโอ้เจ็บนะเจ็บนะเมื่อกี้นะนี่ครับ skill E ปาระเบิดไป ตายตายไหม โอ้โหตายบอกเลย ระเบิดนี้แรงมากครับ ส่วนลูกดำๆนี่จะเป็นการเก็บ stack ulti นะฮะ ถ้า ulti ยัง
One enemy remaining.
มันจะเป็นจุด จุดหลายๆจุดนี่ครับใน ulti ตัว X นี่ครับ เก็บไปเรื่อยๆหรือมันจะได้จากการ kill คนแล้วก็เก็บลูกบอลเมื่อกี้นะครับจะได้ ulti ว่าแต่ตัวเดียวนี้ไปอยู่ไหนวะเอ้ยอยู่ไหนวะโอ้โหไม่เห็น มาเอาใหม่ครับผมซื้อของซื้อเกาะใหญ่ เปลี่ยนปืนดีกว่าให้เอาลูกซอง มาได้แล้ว มันเป็นยังไงกับจุด A จะไปบุกนี่ฮะดูอันดู ulti นะครับผมจะผมจะลองใช้ให้ดูนะครับ ulti พร้อมปล่อย skill หนึ่งไป ไปเช็ค map นี่ครับบาซูก้ามันจะขีดสีแดงนี่จะเป็นการ เวลาจำกัดในการใช้นะถ้าเราไม่ใช้มันก็จะหมดไปนะโอ้โหเยอะโอ้โหตาย ตอนนี้ฝั่งผมก็เหลือสามคนนะครับ น่าจะชนะนะ ระเบิดก็ใกล้จะแตกแล้ว สามตัวอยู่ไหนเนาะ ระวังนะเพื่อนระวังนะมาแล้วยิงมันโอ้โห
Last player.
ตายอย่างไว
Clutch.
ระเบิดนั่นไงระเบิดแตก
Is what I train.
กู้ไม่ทัน มา มาชมในเกมนี้ครับ เราต้องโชว์โหดบ้างนะครับ ไปจุด A นี่ไม่ค่อยได้คิวเลยเปลี่ยนฝั่งมาบุกที่เดิม มาที่เราถนัดครับ ยังไงมีคนไหม ไม่มีวะ เฮ้ย ขวามือขวายิงยิงโหไม่โดนไม่โดน skill Q ไป โอ้โห โดนเพื่อนลาดเฉย
One enemy remaining.
ไม่ได้ kill เลยเมื่อกี้ ระเบิดอยู่กับใครวะ ระเบิดไปไหนวะเนี่ย ฝั่งฝั่งเขาเหลือตัวเดียวนะครับ น่าจะชนะแล้ว อยู่ไหนวะ
Tragic life.
โอ้โห สวย ห้าหนึ่งแล้วครับ ให้ทีมแบก มา มาบุกที่เดิมอีกครับ บุกเลนกลาง ปาระเบิดไป มีใครไหม มาครับ ปล่อยหุ่นยนต์ไป หุ่นยนต์ตัวนี้มันจะทำงานอัตโนมัตินะ โอ้โห หัวแตก โอ้โห ดูภาพช้าอีกครั้งครับ ดูภาพช้า โอ้โห หัวแตก สโลว์ นั่นไง หัวแตก
Satchel out.
ตอนนี้เหลือสี่ต่อสามแล้วครับ อยู่ไหนวะ โยกไปบุก A บ้างครับ มีใครไหมแถวนี้ ไม่มี นี่ครับ skill Q โอ้โห ระเบิดใส่ตัวเองอีก ยังไง โอ้โห ออกมาวะหนึ่งคิว โอ้โห ติด sniper มือไม่เร็วเลยวะ ดูสกอร์ครับ โอ้โห ฆ่าหกตายหก สกอร์ ไม่สวยเลย
You will not kill my allies!
สองต่อสามจะชนะไหม มาวะ แต่ระเบิดใกล้จะแตกแล้วนะครับ น่าจะชนะ โอ้โห ยิงมั่ว หลอน มีหลอน ยังไง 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 ยิง ยิง ยิงโอ้โห
Last player standing.
ไม่โดนสักเม็ด เหลือหนึ่งต่อสองครับ ระเบิดก็ก็ใกล้จะแตกแล้ว วิ่งดิเพื่อนวิ่ง นั่นไง โอ้โห ตายอยู่ดี
To panic. I can feel their pulse quickening from
ตอนนี้ฝั่งเรานำนะครับ
Tear them down.
หกต่อหนึ่งเลย ผมจะเปลี่ยนมาบุกจุด A บ้างนะฮะ มาตรงนี้ตายทุกทีเลยไม่รู้เป็นไรนะ โอ้โห ยังพูดไม่ทันขาดคำ ตายอีกแล้ว ดูเพื่อนเล่นดีกว่าครับ สองยิงยิง โอ้โห ตาย sniper คนนี้ เอาทำยังไง ซูม ซูม มีใครไหม วิ่งวิ่ง
Last player standing.
เหลือคนเดียว หนึ่งต่อสาม เขาจะทำยังไงครับ กด ulti ปุ๊บ ulti ไปแล้ว โอ้โห โดน โดนด้วยวะ แต่ก็ตายครับผม ฝั่งเขาไล่มาแล้วครับ สองต่อหก มา ตอนนี้เราอยู่อันดับสองนะฮะ มาบุกจุด A อีกดิ เป็นยังไง ชอบตายจัง ปาระเบิดไป ไม่โดนใครเลย ออกมาแล้ว ยิงมัน ยิงโดนสองเม็ดโดนแล้วน่าจะเจ็บอยู่นะเมื่อกี้ โอ้ แต่ว่าหนืดมากเลยครับ
Way.
อีกหนึ่งคนยิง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 โอ้โหเจ็บไม่ตายอีก ยังไงดี โยกออกมาเปลี่ยนลูกปืนก่อน ปล่อยลูกน้องไป
Okay.
โอ้โหอี สวย สี่ต่อสองครับ ยิงยิง sniper วะยิงมันโอ้โหไม่โดน อึ๊บโอ้โหทำอะไรวะจังหวะนี้ อืมยังไม่เข้ามือเลยนะครับ โดยรวมเกมก็เล่นค่อนข้างลื่นนะ ครับขนาด
One enemy remaining.
อ่านหน้าจอนะครับ ปรับภาพกลาง แต่ถ้าไม่อ่านหน้าจอนี่ปรับ ปรับภาพสูงสุดก็เล่นได้ลื่นนะครับสำหรับโน็ตบุ๊ค Core ไอ สาม แบบแบบของผมนะครับ ถ้าใครมีก็สามารถโหลดมาเล่นได้นะฮะ เกมนี้เหมาะสำหรับคนที่อยากลองเกมใหม่ๆนะฮะ ที่คอมสเปคต่ำนะฮะ ก็สามารถเล่นได้ลองมาโหลดกันลองโหลดมามาเล่นกันดูนะครับ ปาระเบิดไปแล้วเฮ้ยยิงยิงโอ้ไม่โดน ให้เพื่อนบุกก่อนเพื่อนไปบุกมันดิ บาซูก้ามาแล้ว ยิงเข้าแจตุ้มโอ้โหสวย ไม่ตายวะไม่โดน ยิงยิง headshot หนึ่ง kill มาแล้วครับหลังจากที่เราไม่ได้ kill มานาน บุก บุกไหนดีขึ้นไปตรงนี้แหละ ขวาไม่มี สามต่อสองครับ ช็อตนี้
Satchel out.
ใช้ skill เล่นมั่วๆไปครับ ระเบิดอยู่กับใครวะ ระเบิดตกตรงนี้เดี๋ยวเก็บไปเก็บมาวางก่อนนะครับ
I have the spike.
เอาระเบิดมาวาง
One enemy remaining.
กด เกมนี้กดระเบิดจะกดเป็นการกดเลขเลขสี่ค้างไว้นะฮะ วางระเบิดเพื่อน
Spike planted.
นั่นแหละ ตอนนี้ฝั่งเขา ไม่รู้ว่าอยู่ไหนเลยนะครับ ไม่มีตรงนี้ โอ้ชนะแล้ว
And if they aren't,
มาผมจะใช้ปืนเดิมนะ มา เดี๋ยวจะ โยกไปบุกจุด A บ้างครับ มาตรงนี้ชอบตาย จะตายอีกเปล่าวะเนี่ย ไม่มีใคร ดันเลยดัน
Satchel out.
โอ้โหเพื่อนไม่ตามว่ะ
Satchel out.
ใช้ skill มั่วไปครับช็อตนี้
My ult's not ready.
ปล่อยลูกน้องไป ดิ
Bomb buddy out.
เสียงปืนดังทางขวา มีใครไหมแถวนี้น่าจะไม่มีนะ วางระเบิดได้เพื่อน ระเบิดอยู่กับผมนี่หว่า ต้องวางนะครับจังหวะนี้
Spike planted.
เดี๋ยวผมจะเดินตรวจแถวนี้ดูนะ อาจจะมีคนมา เฮ้ยอยู่นี่วะ ยิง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 โอ้โหสวย รัวไปมั่วๆครับเมื่อกี้ มีใครไหมโอ้โห กะว่าจะดักยิงมัน
Last player standing.
Wall raised.
กันบาเรียไว้เพื่อน รอรอมันมารอมันมา โห นินจาลอยมา
You will not kill my ally!
ยิงมันโอ้โหโดนหัวเฉย สองต่อหนึ่งครับตายกู้ทันหรือเปล่าครับช็อตนี้ ไม่น่าจะทันนะครับ ไม่น่าจะ ทัน
One enemy remaining.
นั่นไงระเบิดแตก
Clutch. Round before the switch.
Don't be cheap.
มาเปลี่ยนปืนบ้าง
Spend it all before it's gone.
ซื้อ skill ให้หมด มาบุกที่เดิมที่เราถนัดดีกว่านะครับ ไปจุด A แล้วไม่รุ่งเลย ปาระเบิดไป ยังไง โอ้โหไม่เห็นมันเลย
Satchel out. Satchel out.
ปา skill ไปมั่วๆอีก รอรอ ปล่อยลูกไป
Get
นำทางไปลูก โดนไหม โดนโดน ยิงหัวแตก โอ้โหมันมันวิ่งหนีแล้วครับ เพื่อนนำทางนี้เพื่อนบาซูก้าไป บาซูก้ายิงโอ้โหไม่โดน ยังไงยังไงตาย ตัวนี้มีอมตะเกิดใหม่ครับตัวเมื่อกี้ เกิดใหม่ก็ตาย อะไรวะเนี่ยโอ้โหเจอ ulti ulti ตัวเมื่อกี้โคตรแรงเลยครับ ยิงมาเพื่อนสวย
Remaining.
ตอนนี้สอง สอง สองต่อหนึ่งนะครับ
I have the spike.
เพื่อนวางระเบิดแล้ว
Last player standing.
ยิงโอ้โหสวย สวยอะไรว่าตายเมื่อกี้ <laughs> มาเอาไหม รอรอรอจังหวะ ออกมายิงยิงยิง ตอนนี้จะเปลี่ยนฝั่งแล้วนะครับถึงเก้าตาแล้วค่อยเปลี่ยนฝั่ง เอาไงดีจังหวะนี้ ผมจะบุกเลยนะ โอ้มาเรียกันอีก มีใครมาไหม เฮ้ยสองสองยิงโอ้โห ไม่โดนเลยโดนสวนทีเดียวเข้าหัวตาย มา บุกที่เดิมอีกครับที่เราถนัด มีใครมาไหม โอ้โดนลูกไฟลวก อือหือแรงแรง ถอยมาตั้งหลักก่อนครับ มีใครออกมาไหม ตอนนี้ฝั่งเขาวางระเบิดแล้วนะโอ้โหยิงไม่โดน ไม่โดนใครเลยเมื่อกี้ ผมจะไปอ้อมหลังเขานะ
One enemy remaining.
มาจุด A ของมันวางจุด A วะ ยิง โอ้โห ไม่โดน ยิง ยิง อืม เมาไม่ไปตามใจครับ โอ้โห ไม่โดน อือหือโดนลาดไปอีกโคตรระเบิดดิ
Out of charges.
ทันไหม ทันไหม จะแตกแล้ว โอ้โห ตาย ไม่ทันว่ะ มาเอาใหม่ครับ อีก อีกสี่วินก็จะชนะแล้ว ฝั่ง ฝั่งเขาเริ่มตีตื้นมาแล้วครับ ย่องไปมีใครไหม ซ้ายขวา ไม่มี
One enemy remaining.
โอ้โหแตกสอง ลูกซองนี่โคตรแรง ถ้า ถ้าระยะประชิดนะ
Last player standing.
โอ้โหอ้าว ตายแบบงงๆครับเมื่อกี้ อย่างหนึ่งต่อหนึ่ง มันจะมาแล้วนะเพื่อน สกิล ยิงมันดิเพื่อน ยิง โอ้ย ฝั่งเขาไล่มาหกต่อเก้าแล้วนะครับ มา ผมจะบุกที่ ที่ผมถนัดอีกนะ อุ๊ย รอก่อนครับ รอ
Satchel out.
มาดูจุด B อาจจะมีคนมา เนี่ยครับ ลูกบอลเนี่ยเก็บเป็นสแต็กเก็บอันติได้ นั่นไงหัวแตก
One enemy remaining.
อีกตัวเดียวอยู่ไหน อีกตัวเดียว โอ้โห ชนะ
They couldn't kill us. Now they're dead.
มา ดูสกอร์ผมฮะ ห้าต่อหก โอ้โห ตายเยอะกว่าคิวอีก ปาระเบิดไป มีใครไหม ซ้าย ยิง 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 โอ้โห โดนเจ็บ น่าจะตายแล้วนะเมื่อกี้ บุกครับ ต้องไปซ้ำ
Satchel out.
ปาระเบิดไป โยก อึ๊บ อึ๊บ ยิง โอ้โห สวย มีใครไหม ตรงนี้มีใครไหม
Satchel out.
อ้าว โอ้โห วิ่งไป วิ่งเออเออไปโดนลูกซองยัดหน้าตายเลย
One enemy remaining. Team Ace.
มา สิบเอ็ด สิบเอ็ดต่อหกแล้ว ใกล้จะชนะแล้วครับ
Get out of my way!
ยังไงยังไงยิงโหกระตุกนิดนึง โดนเมื่อกี้นี่เจ็บอยู่นะเมื่อกี้นี่บุกครับบุกบุกบุกยิงเอา โอ้โห
Hold on to your hats.
ไม่น่าจะทันนะ นั่นไง เอาใหม่ครับเอาใหม่ ปาระเบิดไป
Out of charges.
มีใครไหมยิงมานั่งทำอะไรแถวนี้ ปล่อยลูกน้องไป ใช้ skill มั่วๆครับ สองต่อสาม อยู่ไหนวะตรงนี้ก็ไม่มี ฝั่งมันอยู่ไหนวะ
You will not kill my allies!
เวลาจะหมดแล้วครับ ฝั่งเขาไม่วางไม่วางระเบิด โอ้ชนะสิบสองต่อเจ็ด ใกล้จะจบเกมแล้วครับ
Point.
มาผมจะใช้ปืนเดิมนะ ปล่อยลูกน้องไปด้วย ไปเลย มีใครไหมแถวนี้ มีวะมีวะแตกหนึ่ง ปาระเบิดไป บุกครับบุกบุกบุก เฮ้ยสองโอ้โห
One enemy remaining.
แต่แต่ก็หัวแตกหนึ่งครับ ถือว่าคุ้ม
Last player standing.
ยังไงหนึ่งต่อหนึ่งจังหวะนี้ ย่องมานิ่งไว้เพื่อนนิ่งไว้ อยู่ไหน น่าจะอยู่ซ้ายมือนะจุด A เมื่อกี้
Spike planted.
ยังไง ยังไงเพื่อน นั่นไงแตก โอ้โห
Let's show them out!
มาเกมตัดสิน ใครจะชนะครับ บุกเลยไม่ต้องกลัวครับ ไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ปาระเบิดไป ตอนนี้อันติก็พร้อมนะ อันติบาซูก้ามา โอ้โหสองยิง ตุ้ม
One enemy remaining.
นั่นไงชนะวะ
Defenders win.
โอ้โห อ่ะก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม สกอร์ทีมก็อยู่ที่ สิบสาม ต่อ แปด นะครับ มาดูที่ สกอร์ผู้เล่นดีกว่านะครับ โอ้โห คิว สิบเจ็ด ตาย หก นะครับสำหรับผมคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ